สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของ MaNekoHobby กันนะฮะ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเปิดกล่องง่ายๆกับตัว MG Tallgeese ร่าง 3 นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นงานของ P-Bandai นะครับ แล้วก็หุ่น Tallgeese อันนี้เนี่ยมันอยู่ในภาคของ GundamWing นะครับ อยู่ในเวอร์ชันของOVA Edes Wars นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งหุ่นที่ตัวผมเองเนี่ยชอบมากนะครับ ชอบตั้งแต่สมัยที่ดูมันในแอนิเมชันครั้งแรกเลยนะครับ พอเห็นปุ๊บก็ไปซื้อ Gunpla มาทันทีเลยในตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นเนี่ยจะเป็นสเกล1:100นะครับ ปัจจุบันก็ยังเห็นมีขายอยู่นะครับ แต่ว่าของผมตอนนี้นะครับ ก็เป็นซากไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> นะครับ โอเค เพื่อไม่เสียเวลาครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของ box art ตัวนี้กันก่อนนะครับ ที่หน้ากล่องนะครับก็จะมีหุ่นทอร์กิสนะครับยืนเด่นอยู่นะครับแล้วก็กำลังใช้ปืน cannon ยิงไปนะครับส่วนมืออีกข้างหนึ่งเนี่ยก็จะติดใช้อาวุธที่ว่าเป็นโซ่นะฮะ โลโก้ MG จะอยู่ทางขวามือนะครับแล้วก็มี Gundam Wing Edes Walk นะครับแล้วก็โลโก้ของ Gundam ภาค Wing อีกทีหนึ่งนะฮะ ด้านซ้ายล่างนะครับก็จะมีเขียนไว้ว่า Bandai ปี 2015 นะครับ Made in Japan นะครับหุ่นตัวนี้นะครับวางจำหน่ายครั้งแรกตั้งแต่ปี 2015 นะครับแล้วก็งาน P-Bandai ของภาค Wing เนี่ยก็ยังมีออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเกือบทุกปีนะครับแล้วก็เมื่อมีงาน P-Bandai ของภาค Wing ออกมาเมื่อไหร่เนี่ยบางครั้ง Bandai เองก็จะย้อมเอาตัวที่เคยวางจำหน่ายไปแล้วเนี่ยเอามารีขายใหม่ครับด้านข้างกล่องก็จะไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ก็จะมีแค่เฉพาะชื่อของทอกิสนะครับ แล้วก็ตัวรหัสบาร์โค้ดนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งครับ เหมือนกับปก box art เลยนะฮะ เรามาเปิดกล่องดูข้างในกันนะครับ มาดูที่แผงรันเนอร์กันครับ เริ่มที่แผง A นะครับ multicolor นะครับ ก็จะเป็นแผงเล็กๆนะฮะ ก็จะมีสีแดงนะครับ แดงเข้มนะฮะ แล้วก็สีขาวนะครับ สีขาวเนี่ยออกเป็นโทนขุ่นเล็กน้อยนะครับ สีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ clear ใสนะฮะ ตรงนี้เนี่ยตรงป้ายชื่อนะครับ ก็เขียนไว้ว่าทอกิสนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นร่างแรกหรือเปล่านะเนี่ย ก็ตั้งแต่ปี 2012 นะฮะ น่าอาจจะเป็นร่างแรกนะครับ ถัดมาอันนี้ก็จะเป็นแผง A เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ถัดมาครับแผง B1 นะครับก็จะเป็นโทนสีขาวนะครับ ก็น่าจะเป็น body ตามโครงนอกต่างๆนะครับ ก็ยังเป็นทอกิสอยู่นะครับ น่าจะเป็นทอกิสร่างแรกนะครับ ก็อาจจะเป็นงานย้อมสีส่วนหนึ่งนะฮะ แล้วก็ถัดมาครับก็จะเป็น B2 นะก็เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาครับ C2 นะครับก็จะเป็นโทนสีออกเทาอ่อนๆนะครับ ไม่เข้มมากนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกจุดโครงในต่างๆนะครับ ถัดมาอันนี้นะครับก็จะเป็น C1 นะครับ ก็คล้ายๆกับ C2 เมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะเป็นโทนสีเทาอ่อนๆนะครับ ถัดมาครับแผง D นะครับก็จะเป็นโทนสีขาวนะครับ ก็จะมี part เกี่ยวกับพวกมือนะครับ และอันนี้น่าจะเป็นช่วงตรงขานะครับ แล้วก็จะมีฝ่าเท้านะครับ หน้าและหลังนะฮะ ถัดมาครับแผง F นะฮะก็จะเป็นโทนสีขาวเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็น part ที่ตรงหัวไหล่เนอะและอันนี้น่าจะเป็นที่โล่นะครับคิดว่านะ ถัดมาครับแผง H1 นะครับอันนี้ก็จะเป็นโทนสีขาวเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็น part เกี่ยวกับ backpack แล้วก็ช่วง body ด้านหลังนะฮะ ถัดมาครับแผง G1 นะครับก็จะเป็นโทนสีน้ำเงินเข้มนะครับก็น่าจะเป็น part เกี่ยวกับช่วงของ backpack นะครับแล้วก็จุดตัดโทนสีต่างๆนะครับถัดมาครับแผง E นะฮะก็จะเป็นโทนสีเทาอ่อนๆเช่นเดียวกับแผง C นะฮะก็น่าจะเป็นพวก body โครงในต่างๆนะครับถัดมาครับแผง I นะครับมี 2 อันนะครับแล้วก็ที่ป้ายชื่อนะครับมีเขียนไว้ว่า Gundam F เปียนนะครับของ s Walk นะครับที่เป็นหุ่นสีออกเลือดหมูคล้ายๆแมงป่องอะนะ ก็น่าจะเป็น part ตรงอาวุธโซ่ของมันนะฮะคิดว่าน่าจะใช่นะถัดมาครับอันนี้แผง I1 นะครับก็จะเป็นแผงของทอกิสนะครับก็โทนสีจะเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับ ถัดมาครับแผง J นะฮะอันนี้จะเป็นป้ายชื่อของทอกิสร่าง3แล้วนะก็จะเป็นแผงใหม่แล้วนะฮะถัดมาครับแผง K1 นะครับก็จะเป็นโทนสีขาวนะครับก็น่าจะเป็น part เกี่ยวกับอาวุธที่ว่าเป็นโซ่นะครับแล้วก็จะมีนักบินอยู่ตรงนี้นะครับเซคุสมาคิสนะฮะถัดมา K2 นะฮะก็จะเป็น part อาวุธเช่นเดียวกับ K1 เมื่อกี้นี้นะครับถัดมาครับแผง L นะครับก็จะเป็นโทนสีเทานะครับซึ่งจะเข้มกว่าแผงสีเทาที่ผ่านมานะครับนี่เทียบกันนะครับนี่อันนี้จะเป็นเทาอ่อนนะครับส่วนอันนี้จะเป็นเทาเข้มนะครับก็น่าจะเป็นอาวุธหลักของทอกิสร่าง3อันนี้นะครับถัดมาอันนี้นะครับจะเป็น M1 นะครับโทนสีน้ำตาลนะครับก็น่าจะเป็นคล้ายๆพวกสายเคเบิลต่างๆนะครับส่วนอันนี้ M2 นะครับก็จะเป็นเขาของทอกิสร่าง3นี้นะครับถัดมาอันนี้นะครับก็จะเป็น beam effect ของตัวดาบนะครับถัดมาครับอันนี้จะเป็น PC จอยยางจุดต่างๆนะครับส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นสติกเกอร์แบบฟอยล์นะฮะแล้วก็ decal แบบน้ำอีกชุดหนึ่งนะฮะ แล้วก็คู่มือนะฮะอันนี้ก็จะมีการลงสีไม่เหมือนกับตัว box art นะครับซึ่งอันนั้นจะเป็นสีแบบโทนเดียวเลยนะครับพอลงสีแบบนี้ปุ๊บตัวทอกิสเนี่ยค่อยดูเด่นขึ้นมาสวยงามขึ้นมานะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ นี่ฮะหน้าแรกก็จะบอกพวกแผง runner นะครับก็จะมีจุดที่ว่าบาง part ไม่ได้ใช้ก็จะกากบาททิ้งไปนะฮะ โอเคนะ แผง runner ทั้งหมดนะครับก็มีอยู่ประมาณเกือบ 20 แผงนะฮะรวมพวกแผงเล็กๆเข้าไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมไปประกอบก่อนนะครับแล้วก็จะกลับมารีวิวให้อีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าประกอบเสร็จแล้วตัวนี้สวยงามแค่ไหนนะครับโอเคครับส่วนคลิปนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับแล้วก็หากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสามารถพูดคุยแนะนำติชมที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย